อ่าเข้าสู่ช่วงนี้ครับช่วง Music Guru นะครับช่วงนี้จะให้คุณส่งคำถามที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับแล้วเราก็จะให้ศิลปินเขาตอบเองสดๆฮะแล้ววันนี้ครับป๋าเต็ดและพี่ๆพาราด็อกอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเราก็ต้องมาถามคำถามกันหน่อยดีกว่า
นี่
คำถามจาก Facebook นะฮะ
ส่งมาเพียบเลยครับนะฮะถามพี่ต้าครับมี เทคนิคอะไรถึงได้เล่นกีตาร์เก่งจังเลยนี่
ก็จริงๆอะผมจะกีตาร์มันจะมีสองคนครับของผมเนี่ยจริงๆเล่นตีคอร์ดเฉยๆ
ครับ
แต่ว่า เวลาเล่นเนี่ยก็ฝึกฝนบ่อยๆ
อืม
นั่นแหละครับก็ซ้อมทุกวันช่วงแรกมันจะเป็นช่วงที่เจ็บมือมากแต่พอเลยช่วงนั้นไปก็จะสนุกครับ
อืม
นานไหมครับกว่าจะเลยผมนี่ผมเล่นมาตลอดชีวิตแต่ผมยังไม่เลยช่วงนั้นเลยครับ
ก็แล้วมันอยู่ที่ใจเราฮะถ้าถ้า
อืมมันต้องมีความชอบด้วยนะ
ใช่ฮะแล้วก็ต้องฝึกตลอดครับนักดนตรีเนี่ยพอไม่ได้เล่นไม่มีงานไปสักหนึ่งสัปดาห์บางทีเริ่มนิ้วแข็งแล้ว
อืม
ก็ต้องคอยซ้อมอยู่เรื่อยๆทุกวัน
ก็ต้องทำพอแข็งๆก็ทำให้มันนิ่ม
จับ ครับก็นิดๆหน่อยๆจับบ่อยๆ
ครับ ต้องมีการบีบนวด
ครับ
กีตาร์
ใช่
<laughs> กีตาร์
พี่พี่พี่ต้าคิดอะไร
เออ
วันหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงพี่ต้าครับ
ครับ
สักสิบห้านาทีก็น่าจะพอแล้วครับ
อ๋อวอร์มให้นิ้วมัน
ฮะ
ลื่นใช่ไหมอ่านะครับ
ครับ อ่ะมีน้องถามมาทาง Facebook นะครับอยากรู้ว่าการร้องเพลงให้เป็นตัวของตัวเองเนี่ยทำยังไงดีครับพี่ต้า
ก็มีเทคนิคง่ายๆครับสำหรับน้องๆ ที่อยากจะหาตัวเองหรืออะไรแบบนี้ก็เวลาเล่นเนี่ยเชื่อว่าทุกๆวงอ่ะก็จะซ้อมเพลงคนอื่นอยู่แล้วอันไหนเนี่ยที่อัดออกมาแล้วฟังแล้วรู้สึกว่าเราร้องออกมาได้ดีอ่ะเราก็เลือกสิ่งดีๆนั้นออกมาเพราะมันเป็นตัวเราที่ร้องถนัด แล้วก็ลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วมาดูว่าอันไหนที่ ฟังแล้วออกมาดีเราก็ใช้ตรงนั้นนะเป็นตัวเราเองพัฒนาต่อไป
อืม
ครับ
อืมก็คือตัวตนต้องเป็นสิ่ง
หาหาแนวที่ใกล้ตัวเองที่สุด
สิ่งที่เราไม่ฝืนตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ฮะ
อืม
เออ
ครับผม
มีน้องถามมาด้วยนะครับบอกว่าพี่ต้าพาราด็อกมีวิธีฝึกแยกประสาทในการร้องเพลงและเล่นกีตาร์พร้อมๆกันทำยังไงคะ
อันเนี้ยก็ต้องเหมือนเดิมครับซ้อมบ่อยๆแล้วก็อย่างของผมเนี่ยเล่นไปด้วยแล้วร้องไปด้วยก็ต้องมานั่ง หาเทคนิคบางครั้งเนี่ยอาจจะอยู่ในเพลงนี่อาจจะเล่นแบบนี้เวลาเล่นจริงเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบไป
อืม
ก็ลองต้องค่อยๆมานั่งคิดดูว่าอันไหนที่เราเล่นถนัดฮะบางทีอย่างเพลงไม่มีเธออันเนี้ยเวลาเล่นจริงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่งั้นผมจะเล่นไม่ได้มันจะสลับ
อืม เพราะมันเร็วมากเลยนะ
ฮะมันจะสลับกันก็ต้องปรับเปลี่ยน
อันนี้ถือเป็นการโกงหรือเปล่าครับ
ก็ถือว่าเป็นการ
การประยุกต์
อินพไว้
อ๋อ
เพื่อให้ไม่เหมือนเดิมครับ
เออ
<laughs> ดนตรีสดไง
ครับผมป่านี่นอกเหนือจากการปั้นศิลปินแล้วก็ทำลายศิลปินไปในตัวเองได้ด้วยเหมือนคล้ายๆเทพอวตาร
ครับ
แบบว่า
นี่ถามถามพี่สองมาดีกว่า
ครับ
คือแบบการเล่นดนตรีสดนี่บางทีมันถ้าเป็นน้องๆมือใหม่เนี่ยเราจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้เราจะตื่นเต้นบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่สองเนี่ยเห็นขึ้นเวทีทีไรพี่เคยตื่นเต้นบ้างไหมครับ
จริงๆก็ยังแบบตื่นเต้นอยู่นะฮะตื่นเต้นอยู่ถึงถึงว่าจะเป็นแบบณปัจจุบันแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะตื่นเต้นน้อยลงในเรื่องในเรื่องความกล้าแสดงออกแต่มันจะตื่นเต้นเรื่องแบบเครื่องมันพร้อมไหมหรือมันจะมีเอ่ออุบัติเหตุเร็วๆนี้ไหมไฟเฟยอะไรเงี้ยมันจะต้องแบบแก้ปัญหาฉับพลันอะไรเงี้ยเพื่อนพ่นไฟเฉี่ยวหัวเราหรือว่าแบบ
ฮะ
หรือแบบมันเคลี้ยงอะไรมาโดนอะไรเงี้ยหรือว่าคนดูพอเคลี้ยงไปโดนเขาไงฮะเขาก็
<laughs> เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
จะโกรธเขาจะเอาผักผักเนี่ยเคลี้ยงกลับมา
อื
<laughs> เราก็ต้องแบบคอยตื่นตัวตลอดอะไรเงี้ยฮะ
ม อืม
ก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่ว่าพอรู้สึกว่าเหมือนเหมือนอย่างที่ต้าบอกว่าถ้าสมมติเราซ้อมไปเรื่อยๆขึ้นเวทีบ่อยๆ
ครับ
น้องๆแบบประกวดบ่อยๆอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่เราละ
อืม
ตรงนี้เป็นพื้นที่แล้วเราก็เต็มที่ไปเลยเราจะไม่ค่อยกลัวอะไรละ
อืม
มีเทคนิคครับ
ครับ
อ่า
สำหรับน้องๆที่รู้สึกกลัวว่าครั้งแรกขึ้นไปบนเวทีแล้วตื่นเต้น
กลัวเล่นแล้วหลุดกลัวอะไรอย่างนี้
ผมว่า <coughs> ใช้แล้วได้ผลจะบอกน้องๆก็คือให้ไปยืนอยู่มันก่อนหน้าที่เราเล่นน่ะมักจะมีวงเล่นก่อน
ครับ
ให้น้องอะมองไปที่คนดูครับ
อืม
ตอนแรกเราจะรู้สึกประหม่าเพราะรู้สึกมันฮึกเหิมเยอะไปหมด
อืม
แต่พอเราดูแล้วมองไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าเออคนดูประมาณนี้แล้วก็ ค่อยๆใจมันจะสงบไปเองฮะก็คือให้จ้องคนดูจนชินนั่นเองแล้วมันจะจะลดการประหม่าลง
อืม
แล้วพอชอบคนไหนก็ชี้
อืม ครับ
ก็บอกเพื่อนช่วยเดินไปขอเบอร์
เข้าให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่า
ขอเบอร์ให้หน่อย
เป็นดิวรถตู้ข้างหลังไหม
อืม
เบาๆ อันนี้เป็นการพูดคุยกันทำความรู้จักกันลดการตื่นเต้น
ครับ
อะไรอย่างนี้นั่นเอง
อืม
ไอ้ขลุ่ยก็เสียบเข้ามาช่วยเดี๋ยวเฮ้ย
เรื่องเรื่องแบบนี้ผมต้องยกให้พี่อะครับ
ก็ปล่อยให้มันไป
จังหวะแบบนี้ก็
มันต้องมีคนงัดต้องคาน
เออ
บ้าง
อันนี้ปล่อยผมเลวคนเดียวเลย ที่บ้านนี่อ่ะกลับมาที่งานนี้หน่อยดีกว่านะฮะ
ครับ นะ
ก็ มีคนอยากรู้ครับว่า Paradox เนี่ยจะมีส่วนในการเรียนรู้ดูเล่นลงไปช่วยสอนน้องๆอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
เขาคงจะแสดงอยู่บนเวทีและให้น้องเห็นจากการแสดงจริงมากกว่านะครับ
อ่า
แล้วก็พาราด็อกคงจะไม่ได้สอนแค่ทักษะในการเล่นดนตรีผมมั่นใจว่าคุณจะได้เห็นทักษะอย่างอื่นที่นอกเหนือไปจากการเล่นดนตรีเช่นการทำผักบุ้งไฟแดง
อืม
การพ่นไฟ
อ๋อนี่จะเป็นโชว์พิเศษที่
มันมัน
บนเวทีเหรอครับ
มันทำผักบุ้งไฟแดงในงานผมมาสามงานแล้วครับงานแถลงข่าวมันยังผัดแล้วก็โยนลงไปให้คนดูเลยนะครับ
โยนร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับพ่นปุ๊บแล้วก็แต่ความจริงแล้วมันมันไม่ได้ร้อนจริงครับเขาเขาเขาใช้เทคนิคในการหลอกตาแบบมายากล
จานก็ไม่มี อ๋อ แต่แฉะจริง
อ่า
ก็ไม่ถึงกับแชร์ฮะแต่ว่าแต่ผักเนี่ยผักจริงฮะที่หล่นมานะครับผักบุ้งเนี่ยของจริงเลยครับ
ครับ
ครับผมเขาเรียกว่าแค่ชุ่มๆ
แต่ว่างานนี้ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดมีผักบุ้งปลิวมารับได้
ไม่ต้องกลัวครับทุกอย่างผ่านการ sterilize เรียบร้อยนะครับปลอดภัยเป็นผักปลอดสารครับ
ครับ
ครับผม นะฮะแล้วโอ้โหพาราด็อกนี่ผมเคยดู
เออ ฮะ
Big Mountain ปีหนึ่งที่พี่สองใส่ชุดปีกผีเสื้อแล้วขึ้นไปบนไอ้กระได
ครับ
ตอกฝาบ้านอ่ะ โอ้โหแล้วเล่นเบสไปด้วยอ่ะเท่มากตรงนั้นอ่ะโหลุ้นแบบร่วงไหมวะจะร่วงไหมวะ
กระไดต่อฝาบ้าน
น่ากลัวมากฮะนั่นนะแต่ว่ามันมันสวยไงมันสวยแล้วมันสนุกดีแต่ว่าไอ้พวก
เนาะ จำได้ เออ
busker ก็จะวิ่งไปวิ่งมาไงฮะบันไดมันก็จะโยกไปโยกมา
คือเฉี่ยวกระไดแป๊ะเดียวนี่แบบว่า
แล้วก็จะเป็นภาพแบบผมก็จะบอกว่าไปไปไปเล่นตรงนู้นไป
ครับ
ไปไปคนเขาก็นึกว่าแบบร้องเพลงตามสนุกสนานบิวอะไรเงี้ยไปไปไปตรงนู้นก่อนไป
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันตกเนี่ย
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี